โอ้ Saosurin อยู่ในเมืองจันเพื่อนจ้า เออวันนี้ งานเขาเลิกแล้วจ้ะเขามีตั้งแต่วันที่8วันนี้วันที่อะไรวันที่11แล้วเนี่ย งานเขาเลิกไปแล้วจ้ะเนี่ยเขาเก็บไปหมดแล้วงาน Saosurin ไม่ได้มาเมื่อวานเมื่อวานเป็นวันสุดท้ายไง ถ้า Saosurin มาวันนี้เขาเก็บไปหมดแล้วจ้ะเพื่อนจ้ะงาน เก็บไปหมดแล้วงานเขาเก็บแล้วเนี่ย Saosurin จะเข้ารอสมัน Saosurin จะเข้ารอสมัน หาซื้อของในรอสมัน เก็บโต๊ะเก็บ เวทีเก็บอะไรไปหมดแล้วจ้ะงานเขามี ตั้งแต่วันที่8แล้วจ้ะเพื่อนจ้ะเนี่ยเก็บไปหมดแล้วจ้ะ เนาะ Saosurin อยู่ในเมืองจ้ะ นี่แดดดีดีดีแดดดีมากๆเลยจ้ะเนี่ย เนาะ แดดดีมากเลยจ้ะ ไปจากเข้ารอสมันดีกว่า